เมื่อกี้เดินออกไปไหม
เมื่อกี้เป็น
คลิป character วงครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปครบวงเท่าไหร่
โอ้โหไม่มีใครเล่นจะเดินเล่นตัวเองนะเนี่ย
แต่วันนี้เราครบวงนะ
ใช่
ต้องขอบคุณทางนี่
ในรอบ
ทาง
GMMTV POCKY IDOL
ในรอบกี่ปีที่เขาวงเนี่ย
โอ้ยไม่ถึงนะครับล่าสุดเราก็เจอกัน
แนะนำตัวหน่อยค่ะจัสเปอร์
เอาไงดีเอา
พี่อูพี่อู
ครับผมสวัสดีครับพวกเรา
Jasper
อะไรนะครับ
นี่คือการเฉลิมฉลองเหรอคะอ๋อ
แนะนำเป็นรายบุค
รายบุคคลเหรอครับ
เอออ่ะ
เอาคุณจงมา
GM 01จุงอาเชนวันนี้มีป๊อกกี้ เมื่อไหร่พี่จะมีผมครับ
โอ้หนักแล้วโอ้หนักแล้ว
ใครเลือกให้เขาก่อนพี่หัวเลย
ต้องเล่นใช่ไหม
ยังไง
เมื่อกี้ศูนย์อะไรนะ
01
โอเค G อะไรนะ
01 GM 01
สวัสดีครับ GM 02อู๋ธนบูรณ์ครับป๊อกกี้มันยาวแต่เมื่อไหร่จะมีราวนะ พอใจหรือยัง
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
ไม่หาหรอกแต่เก่งนะ เอาตาต้าต่อเลยครับผม
ต้า
ให้จูคิดได้อีกไหม แต่เราจะได้ราวนะ อันนี้มีเวลา3กี่ชั่วโมงครับ
ฉันคิดไม่ได้หรอกฉันกำลังนึกอยู่ใน
อะไรนะ
GM
GM ครับ สวัสดีครับแซนต้านะครับ GM 03ครับ ป๊อกกี้ยังมีรสสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนใจพี่นั้นอยากมีน้องครับ
เฮ้ย ทำไมโยนให้ ไอ้จง เหลือคนนึง
เหลืออีกหนึ่งมุกพี่
ช่วยกูด้วย
เสียงสั่นแล้วพี่คุณนราเวศ
โหจุงบอกเลยนะ วันนี้ขาดจุงไม่ได้จริงๆ โหง่วงนอนกันหรือยังครับ
มีอะไรนะ อะไรนะเอ้ยแต่กดดันแล้วกดดันแล้วไม่ขอคิดก่อนขอคิดก่อน
เดี๋ยวจะเอาแบบผมเองก็ได้ผม
เอาแบบ
เอาแบบคุณทีเอาแบบคุณที
มันแป้งแน่นอนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
เลย
ไม่เป็นไรพี่
ถ้าปอนไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้ว
ของผมมาสั้นๆ GM04 ปอนด์ naravit ครับ ผมมีความสุขเพราะมีป๊อกกี้ครับ
นี่ จบไม่เป็นไรไม่ได้หาแต่ได้ลูกค้า
ดี
ถือว่าปิดจบได้ดี
โชว์บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ตื่นเต้นมาก
ไม่ได้ขึ้น stage ด้วยกันแบบนี้มัน
ก็
ผมไม่ได้
คิดดู fan con ผมยังต้องเต้นคนเดียว Take It Off
โอ้
เศร้าอ่ะแต่วันนี้ดีใจมากเลยได้เต้น Take It Off พร้อมกัน4คนอ่ะ
fan con ไม่เป็นไรพี่ขึ้นไปเสวนาด้วยแล้ว
อ่ะคือไม่ได้ขึ้น stage ด้วยกันนานเหมือนกันนะ
อุ้ยนานน่าจะสักพักหนึ่ง
น่าจะเดือนที่แล้วประมาณช่วงเดือนที่แล้วที่เราไปอีเวนต์กัน
ประมาณเดือน
อ๋อใช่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 ล่าสุดน่าจะเดือนที่แล้วครับ ก็ถือว่านานละกันแต่ว่าก็พยายามหาเวลามาเจอกันตลอด
ครับ ครับ
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปก่อนครับแต่ปีหน้าเดี๋ยวกลับมาอย่างเต็มที่แน่นอน
ใช่
ครับผมปีหน้าน่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับ
อ่ะอัปเดตนิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหนู
โอ้หายหรือยังหายหรือยัง
อ๋อหายดีแล้วครับผมชู I love you
โอ้โห
ครับหายดีเรียบร้อยแล้วครับผมก็กลับมาเต้นได้แล้วครับผมตอนนี้
แต่ว่าก็ต้องระวังตัวเหมือนเดิม
ใช่ต้องระวังตัวครับ
ครับผม
คืออ่ะมันมีผลไหมว่าถ้าน้องเจ็บแล้วเราต้องมาเปลี่ยนท่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมเวลา
จริงๆไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้น้องใช้แขนเยอะมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่เวลาเราเต้นถึงแม้จะเต้นน้อยๆมันต้องออกท่านะครับใช่เราก็เลยอยากจะให้น้องแบบขยับน้อยๆใช่
ใช่แต่ว่าสิ่งสำคัญคือไม่ได้เปลี่ยนท่าหรอกครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เปลี่ยน blocking เนี่ยเราจะระวังน้องมากขึ้น เพราะว่าบางทีแบบพื้นที่มันค่อนข้างที่บางงานมันก็อาจจะจำกัดหน่อยนะครับเราก็ต้องดูน้องว่าเออน้องอยู่ใกล้เราหรือเปล่า เราก็ต้องระวังน้องมากขึ้น เพราะว่าถ้ามือหรือแขนเราไปโดนน้องมันก็อาจจะทำให้เจ็บอีกครั้งได้
แล้วเราต้องระวังกันเองไหม
ก็
เพราะว่า
จริงๆระวังกันเองอย่างที่ท่าที่อู่ทำอู่ก็ต้องระวังข้างหลังเหมือนกัน เพราะว่าก่อนที่อู่จะย่ำลงมามันก็มีคนที่อยู่ข้างหน้าเราก็ต้องระวัง
ใช่มันเหมือนกับว่าต้องแบบ
คอยมองเพื่อน
ด้วยความใช่ต้องมองคอยมองเพื่อนเพราะว่ามันเป็นการทำงานกันเป็นกลุ่ม
ใช่เพราะทุกครั้งทุกครั้งที่เราซ้อมก็คือเราจะซ้อมมันหนักมาก
ครับ
เพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อพวกเรา
ใช่
อาจุงว่าไงจุง
อะไรนะครับ
เออเราเหมือนจะเสริมอะไรสักอย่าง
เราเห็นบอกว่าไม่มีเปลี่ยนท่าไหมนี่บอกว่ามีเปลี่ยนท่าบ้างครับผมเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนครับ
อ๋อ ก็ยังจะมาเวเล่นมุกเหมือนเดิม คืออยากจะเป็นผู้ประกวดให้ได้เลย
5 บาท 5 บาท 10 บาทเนี่ยก็เล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราคิดได้เราก็เล่นไป
ซึ่งหลังจากนี้จะแบบได้เห็น เพราะว่าปล่อยเพลงที่สองห่าง
เออ
ห่างเหมือนกันนะ
ใช่ซิงเกิลใหม่
เพลงที่สาม
มาเมื่อไหร่
เร็วๆนี้แน่นอนไอ้จุงจัดการ
อะไรนะครับ
พี่อยากรู้ว่าเร็วๆนี้กี่โมง
จุงยังไงนะ
ก็มีซุ่มๆบ้างครับผมจริงๆผมก่อนหน้านี้ผมได้สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีแบบมีซ้อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นเราแบบอยู่ด้วยกันใน story บ้างในบางวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นสัญญาณเบาๆจากพวกผมนะครับผมว่าจะมีโปรเจกต์ในอนาคตแน่นอนครับใกล้ๆนี้ครับผม
ซึ่งแบบอย่างเพลงที่สามมันจะต้องเป็นยังไงอะคะที่วางไว้คร่าวๆที่คิดไว้
เอ้ยคิดอยู่แบบ
ปอนปอน โดนให้จุงเลยคำถาม
ยังไง
แล้ว
ยังไงอาจจะเป็นสามชาก็ได้นะครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่า แจสเปอร์เขาก็จะมี character ในเพลงของเขาอยู่ของพวกผมอยู่แล้ว อย่างเพลงสองเพลงที่ปล่อยมา มันก็จะเป็นมีความเซ็กซี่หน่อยๆอย่างว่าเพลงสามก็ยังคงความเซ็กซี่เหมือนเดิมครับแต่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงต้องรอดูอีกทีนึง
จะได้ฟังในปีนี้ไหมคะ
โอ้ยอาจจะต้องถามคุณทีเลยครับคุณที
ตอนนี้อยู่ในช่วงเจรจา กำลังพูดคุยอยู่
ตอนนี้คุณทีกำลังแบบหาที่เช่าสถานที่ให้พวกเราอยู่
ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งในการพูดคุย ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้
หลายคนก็แบบเอ๊ะจะได้เห็นแบบ เพลงใหม่คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกัน
จะเห็นได้ไง
คือพวกเราสี่คนก็อยากจะออกผลงานใหม่ให้แฟนๆได้รับฟังแบบมาก ๆ เลยครับ
แต่จริงๆก็เร็วๆนี้เดี๋ยวเรามี Starlympic แน่นอนว่าแจสเปอร์ได้ขึ้นด้วยกันแน่นอน
ใช่แล้วก็อะไรนะ Big Mountain
Big Mountain
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ต้องรอติดตาม
ก็ไม่รู้
อ่ะก็รอติดตามนะคะว่าแจสเปอร์ไม่แบบไม่ได้ยุบวงที่หายไปไม่ได้ยุบวง
โอ้ย
ที่หายไปไม่ได้
ทำไมพี่พูดเป็นลายอย่างนี้ยครับ
เพราะว่าตอนแรกคือแบบเพลงออกมาทีๆไงแล้วก็แบบเอ๊ะอยู่ๆหายไปนึกว่าเออยุบวง
ไม่ยุบครับถึง
บอกเลยนะครับว่าแจสเปอร์ไม่มีทางยุบวงแน่นอน
ถึงเราไม่มีเวลาเจอกัน1 ปีเราก็จะไม่ยุบครับ
จริงครับ
เราก็จะคงจะซ้อมเต้นแค่3 คน 2 คนต่อไปเรื่อย
แน่นอนอยู่
ๆ
ใช่
โอ้ใช่
ไม่ได้เจอแค่พวกเราด้วย เจอพี่ๆน้องๆ GMMTV
ทั้งค่ายเลยแล้วก็มาดู พวกเราเล่นกีฬากัน แล้วก็ น้องๆอ่ะเพิ่มพูนหรือว่าเล่นจะได้เล่นกีฬาด้วยหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึง
รอดูเลย
ใช่มาดูหลานๆเล่นกีฬาไหม
อาจจะมีมัสคอตเตะบอลบ้างอะไรบ้าง อาจจะยัง
เรียกว่าปัดภาระไปให้ลูกๆเล่นแล้ว
โอเค
โอเคค่ะอินเสิร์ตขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยว ใครอ่ะบงมือ bye bye เขาจะ insert ภาพค่ะเด็กๆมองกล้องตรงกลางค่ะ
มาใกล้ๆกัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นภาพนิ่งนะคะ
อันนี้วิดีโอใช่ไหม
ภาพนิ่งมองตรง
ภาพนิ่งนะคะขอภาพนิ่ง
ค่ะตรงกลางค่ะเด็กๆมองตรงกลางก่อน
เธอเข้าไปตรงกลาง
ซ้ายขวา
มันก็ถ่ายได้ปะล่ะ ถ่ายไม่ได้อะ
เดี๋ยวหันด้านซ้ายด้านขวาอีกทีนึง
กล้องนี้นะคะทุก คน
ตรงกลางนะคะตรงนี้ตรงกลางทุกคนเปิดตาลูก3 2 1เปิดตา ด้านตรงนี้นะคะด้านตรงนี้นะคะได้ไหมคะตรงกลางได้ครบไหมตรงกลางได้ครบแล้วใช่ไหม ได้ไหมขอกล้องนี้หน่อยค่ะโอเค
ซ้ายมือหน่อยนะคะ
ถ่ายแล้วส่งให้เด็กๆให้หมดเลยลูก พี่โอ๋ โอเคเด็กๆขวามือตัวเองค่ะ ขวามือตัวเองขวามือตัวเองลูก
กลับไปฝั่งนู้นล่ะ
ขวามือตัวเอง
ฝั่งนี้ยังไม่ได้ถ่ายหรอกคุณแม่
แป๊บนึงด้านซ้ายเดี๋ยวมาจ้ะทั้งคู่นะ
ยกกองตรงนี้ดีกว่า
ได้ไหมลูกได้ไหมคะ
เดี๋ยวออกซ้ายออกขวาพี่นุ้ย
ซ้าย
ซ้ายโอเคๆก่อนเดินหยอดก่อนแป๊บนึง
เด็ก ได้ยังมีรอไหนเด็กซ้ายมือตัวเองลูกซ้ายมือตัวเอง
เด็กๆเดินมาทางคันมุกมาเลยขยับขยับมาเลย
ไม่อยากติดไมค์
จงมานี่ลูกจง